ไป
ไม่มีเซลทูอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
เมกาโคโลนี
เมกาโคนี่ได้เซอร์ทูยัง
ไม่มีครับผม
ต่อที่ไหนวะ
จนครับ ของมันขาดตลาดตรงนี้
เดี๋ยวเซอร์ทู
เปลี่ยนสาม
ได้ครับ
เปลี่ยนสี่
เปลี่ยนสอง
10ครับ
10
สอง
สอง ถอยแมวหรือไม่ต้อง
ถอยครับ
เจ็ด
เลอะเชิญเลยครับ
โอเคเข้าเทิร์นจั่ว ไลท์แล้วก็จั่วหนึ่ง
อันนี้อ่านแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้ว
แล้วก็ลงเฉาเฉาสกิล
เปลี่ยนหนึ่งครับ
ได้เข้าโซผ่าน
ก็เทิร์นจั่วไลท์ครับจั่วหนึ่งใบ8,000ตีแวนครับคิดเทค
เข้าเลยครับ
ยูทิกเกอร์พลังแวนครับสกิลแวนตีฮิตเปิด6หาเกียร์3หนึ่งใบ ผ่านเทิร์นครับ
เข้าเทิร์นจั่ว
เกณฑ์
ไลท์เจโนไซแจ็ค คอเจโนไซแจ็ค เฉา เฉา
เกณฑ์หนึ่งครับ
หนึ่งขึ้นมือคู่ เฉาอีกที
สองครับ
เจสองขึ้นมือคู่ เจโนไซแจ็ค
ปั๊มมือให้เพื่อนเหรอ Jesus
แน่นอนคอนเทนต์19แวน
ฮิวพลังแวนครับ
มันแล้วแต่ดวงนะเมื่อกี้นะ
ใช่19
โนทิกเกอร์ครับ
19
มิดครับ
เช็คคีพาว
ก็เทิร์นจั่ว ไลท์ครับ คอ เจโนไซแจ็คยืนแค่เทิร์นตัวเองเนาะ
อืม
โม่ท็อปหนึ่งใบครับ โม่ท็อปใบหนึ่ง
โป๊ะเกรดศูนย์
เอาเลยนี่ไป ตีแวนครับฮิตเทค
ฮิตได้อะไร
โยน6,000แล้วหงายแดมครับ
ไงเดีย ยืนเท่าไหร่เอ่ย
9,000
9,000 15,000
ได้หนึ่งเนาะ
15,000อันนี้ยืนเก้าใช่ไหมหรือว่า19
ตี15ยืน9,000ครับ
โอเค
อ๋อไม่ บอกไป6,000ตี23,000
23อ่ะได้เข้าอันนี้24 เชียร์สองที่ดอพาวดอหนึ่ง
ออแวนครับ 6,000 ข้าง22ครับ
22ถ่ายคลิปอยู่ไป
มันต้องการความเก่งสนุกไงฮะ
ผ่าน turn ครับ
ไม่ต้องการ
เอาเวลาคอมเมนต์เขาชอบดูคนพูดปะเจ็บเขาชอบ
เลนนี้ไม่ stand ครับ
แม่กูเนี่ย
ไม่ stand ทั้งเลนครับ
อ๋อ
อุ้ย
ไปกินข้าวก่อน
เฮ้ย โคตรโหด
เจียดซิดได้ใช่ไหมนี่
ไม่ห้าม
เจียดซิดไป
แค่กินก็ไม่ได้แล้วจริง
ห้า
มันคืออะไร
ข้าว
มันเห็นครบใช่ไหมกล้องอ่ะ
เห็นครบ อาจจะกลิ่นเหมือนเบียร์เลยนะ
ดูมือหน่อย ไม่มี PG แล้ว
เรื่องหวานอะ ไปกับไอ้ร้านน้ำ
ลองยังไง เข้าโซไปเลย โลไปไป PG หายไป3แล้ว
ไอ้เด็กที่เขาไล่ เขาชอบไล่
ไลท์ เอ็กเซล2จั่วหนึ่ง สกิลแวนคาร์บาสจั่ว ลงมือไปตีลง ตี14
โนกาครับโนทิกเกอร์
โอกาสครับ
ลืม สุภาพไม่ได้เหรอครับคุณเจฟ
ได้ครับเสื้อขาว
สกิลท็อปกอง เกรด3ขึ้นมือ
มันดึงไม่กล้ามันดึง
ดึงจากโซได้
สกิลโซบาส
อันนี้คือตัวใหม่เหรอ
ของ
ของใหม่โปรโม
ทุกตัวที่สามารถลุกได้ ถ้าลุกได้2ใบมากกว่าแล้วมีโซเป็นไวท์ไทเกอร์
โซบัสบวก
จั่วหนึ่ง
โมท็อปเป็นหนึ่งมากกว่าชาร์จ
อันนี้ลุกไม่ได้นะถ้าความสามารถ
ไม่ stand อะไรก็ตามที่เขียน stand ไม่ stand
งั้นก็ต้องลงใหม่อย่างเดียว ไป14แวน
15,000ครับ
22แวน
15,000ครับ
ตีแวน18คาร์บาสลุก
ได้ครับ
เช็คเซคันด์เช็ค
โนทิกเกอร์ครับ
27แวน
20,000ครับ
ผ่าน
เข้าเทิร์น ไลท์ครับโปรเทค สกิลแวนการ์ดครับ
ลืมเอาแวนตี
อู้นี่ก็ตัวใหม่อ่ะ
ใหม่เหมือนกันสกิลแวน
ชอบ
ยูนิตฝ่ายตรงข้ามทุกตัวลบ5,000ยูนิตชั้นทุกตัวบวก
ออกแรปบล็อก
5,000จับนอนด้วย
บล็อกมือ
โอเคได้
ของจริง
-5หมดเลยเอาบอร์ดโอเค
รวมแวนด้วย สกิลแวนเอ้ยสกิลข้างตีพัตวาโซบัสโม่ท็อปใบหนึ่ง
โอ้
บวกหมื่นบวกคิ27,000 2คิตี7,000
2คี intercept 32
แวนยืน7,000
อ๋อ ให้อีก5,000
ชี้อ่ะ
นี่ ลืมนับ sorry
25ฮิตเทค
คิดได้อะไรบ้าง
ที่ฉันทิ้งมือฝ่ายตรงข้ามทิ้งมือด้วย
โคตรโหด
เข้าเลย
ขู่นะขู่นะนี่ขู่
เช็คฮิวพาวฮิวไม่ติด
ทิ้งมือทิ้งมือตาม
พาวไหมทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งใบนี้
16 26ตี17ขอหมื่นเดียว
ติวไทย
ตีแวนฮิตเทคที่ไงแดม
ตีแวน เข้า
คนนี้ก่อนหงายแดม ผ่านแล้วก็ยัดโซ่หงายแดม
โอเค
ผ่านเทิร์น
เข้า turn จั่วแล้วก็ลุกได้หมดแล้วเนาะ อันนี้ลุกไม่ได้แจ็ค
ทุกตัวยังพาวติดลบอยู่นะ
ไลท์ จั่วหนึ่ง skill counter blast จั่วอีกหนึ่ง คอมือหนึ่งใบลงไปตี แบ็คโททัสแบ็คโททัสตี14แล้วก็ skill แบ็คโททัส โซบาร์ ตีอีกรอบ14
ฮิวพลังแวน
โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ห้าห้า
เฮ้ยอยู่ไม่ติด
ห้าห้าไม่ติดไม่ติด
อ๋อเขาปล่อยเดือนสุดท้ายเมื่อกี้
เรียนสองตัวลง ที่เบอร์ โซบาร์งัด แล้วก็จั่วหนึ่ง22
ตี17ครับ
หายไป5,000
อ๋อ17
เพราะสไป
งั้นบูทไปเลยก็ได้งั้นพลังหายไป5,000ก็
ตัวหลังบูทพันเดียวครับ
อ๋อมันล
ทั้งบอร์ด
บพาว
ทั้งพังบอร์ด
จนกว่าจะจบเทิร์นมึง
เออว่ะ
ถ้าลง
โอ้
ใช่
พื้นที่
ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแรงจัง
ใช่อ่ะ17เฉยๆอะ
ยืน22,000ครับ
โคตรเหี้ย
โอ้ย
ตีไม่เข้าไง
ก็มองเต่ามึงนะนั่นตัวทำ
ข้าง
ตัวทำอ่ะ
สอยข้างไงไอ้เหี้ย
ตัวทำพิษอ่ะนั่นแหละ
เอาผ้าพิษก่อนออกมายืนนี่นะ
ก็แบบตีไม่เข้าอยู่แล้วแบบ
เชี่ย อยู่ง่ายๆแหละ ระบาดลุก
เดี๋ยวนี้พี่จะกระเป๋าหน้าคนมาเพื่อเยอะ
ตี12บวก1,000 13 1ได้แล้วมิด
โอเค
โคตรตึงอยู่ดีอยู่พลังแวนนะ
เชี่ย คิวพาแวนตีไม่เข้าอีกเลยวะ
อู้ไม่เข้าเลยเฮีย แจ็คโดน-5อันนี้ตี 14
ทั้งเลนโดน -5
อันนี้บูท3 14 17ไม่เข้าผ่านครับ
ก็เทิร์นจั่วครับ
นิ่งไอ้เหี้ย
นิ่งไอ้เหี้ยนิ่ง
17 27 27ก็ตี17
ซ่าเลยเฮีย
คอครับ สกิลมาลง คอกันในโซนไม่เกิน2ใบในสภาพเลส
อุ้ย
สกิลแวนครับ บวก5,000ทุกตัว ลบ5,000ทุกตัว จับนอนหมด
โอ้โห
งัดหมด
โหดจัด
น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
น่ากลัวนะ ทำไปเล่นไป
25,000ครับ
25,000ตอนนี้ยืน7,000 27
ได
intercept
2ได้ครับ
32
อ๋อได้เดียวอยู่
ได้เดียวอยู่
ได้เดียวได้เดียว
32
ได้เดียวอยู่
แค่ไหนนะ25
25
อยากควรเอา
32
ทีที่สาม
ถ้าให้หมื่นจะเป็น2ได้ใช่ปะ
ให้หมื่นจะเป็น372ได้ครับ
งั้นก็ ไป
สองได้
เฮ้ย
เชี่ย
มือกี่ใบ
เชี่ยมือมี4
พอข้างนี้ครับ
โอ้ อุ้ยชิต
16 26 36ครับ
โอ้โห
36
แรงสัตว์
อันนี้22
ซีโอมาแล้ว
37
เอามาเทียสิ
37ชน
มา
intercept
คือวันนี้แบบอยากตอบพี่พีชโชว์ไงเมื่อวาน
42
30,000
แพ้
30,000ครับ
กูลบคลิปแล้วด้วยเมื่อวานแพ้อ๋อโทษ
30,000
27 32
ผ่านครับ
กี่ได้อุ้ยอย่ากาดมิดว่ะ
หมดมือ
แล้ว
ไม่งัดครับ
แล้ว
ไม่งั้น
ทำกูทำท่าได้
เชียร์ยืนอยู่
แล้วเล่นอะไรอ่ะ
อย่ายกกับ
ข่าวก็โดนลบเล่นไม่ออก
จัว
อุ้ยปลายมือแตกเลยเหรอ
ตีไม่เข้าสักเลนนี่
จีสัต
ความก็ไม่มี
เอาตีเข้าอยู่ตีเข้าอยู่
ตีเข้าอยู่
ได้อยู่นะ
เออ
เฉาก่อน
แล้วไงวะ
ขึ้นมือ
ในขณะนั้นเอง
เฉา
ในขณะเดียวก็เล่นเฉาไปเรื่อยๆวะ
ในขณะนั้นเอง
โอ้โหดวงไม่
และในขณะนี้ ในขณะนั้นเอง
มันดวงด้วยแหละ
นี่แหละคือแผนของฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าโซเข้าโซ
เอาโซ่
และในขณะนั้นเอง
อันนี้อีกครับ
เฮ้ยมันดวงด้วยแหละ
ไม่มี
แล้วไงวะแล้วไงต่อวะ
แล้วไงวะ
พี่ก็ไม่ได้ลง
เท่านั้นแหละเชี่ย
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์ชิว
คนที่เล่นเป็นคนที่เป็นเล่นนะ
แวนไม่ได้ไลฟ์ใหม่เนาะ
ไม่ได้ไร
ไม่ได้ไรไม่ได้ไรยืน7
แวนยืน 7,000
แสน
17
11,000ครับ
แค่นั้นเองเหรอ
7ได้
12
เฮ้ยคลิป
เจ็ด
เอ้ย
ไม่เฮฮาเลยเจ๊บ
เจ็ดแล้วเหลือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
7 7 7 7 7 พูดผิด 7
คลิปไม่เฮฮาเลยเจ๊บคลิปไม่เฮฮาเลย
ไม่เฮฮาเลย
ใส่เพลงแดนมาดิ
เออ
มิดครับ
เพลงแดนไป
พี่เดียใส่เพลงแดน
โปะ
เพลงที่พี่บอลเอาไปตั้งใส่คลิปตอนนี้ไอ้เหี้ย
โปะเชี่ยบอด บ้าน่ะบอดขนาดนี้
ลิขสิทธิ์แล้วตอนนี้ติดลิขสิทธิ์แล้วติดลิขสิทธิ์แล้ว
อันนี้โดนลบไป
ไม่เอาดี
ไม่บินแล้วบินแล้ว
พี่บอลเอาเพลงแดนไปใส่เลย
บินแล้วเหรอบินก็สร้างช่องใหม่ดิ
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
สร้างช่องใหม่เลยครับบินอ่ะ
เป็น
ไม่ต่างกันตีไป
กับเทิร์น
15,000
17
แค่มึงยอมแพ้ไปเหี้ย
ผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว
ไปถึงพี่พีท เออ
ไลท์โปร
ไม่
โอ้
เทค
พอเลย
สกิลแวนลบตัวละ5,000จับนอนหมดบวก5,000ทั้งบอร์ด
กาก
ทำไมแพ้วะไอ้เหี้ย
25,000
ไปถึงเขา
25,000ฮิตเทคครับ
25,000 ปล่อยไปเลย
ใช่ไหม
อุ้ย
คีแวนพลังข้าง
เดี๋ยวแล้ว
จีจี จีจีบรจีจี
ลงก่อนแน่นะ แบบฟาร์มมาจากฟาร์มเกิด
ลองแล้ว